และทีนี้กรณีที่ ยังพอ50-50ว่าเราบุคคลกรนี้ยังแบกรับก้อนหินนี้ได้อยู่50-50เพียงแต่ว่าเทคนิคหรือวิธีการทางหลักการของทางพุทธศาสนาที่จะ เป็นเทคนิคภาคปฏิบัติเนี่ยจะต้องทำไงให้มันดึงขึ้นได้ง่ายสุดครับพระอาจารย์ครับผม
สำหรับหลวงปู่เจริญสติอย่างเดียว หลวงปู่ลองดูว่าเอ้าก็รู้ว่าหนักมึงก็วางที่มันไม่ยอมวาง
<laughs> อันนี้จริง
มันรู้อยู่เลย <laughs> มึงวางที่มันไม่ยอมวางนะ
ครับ
แล้วก็เรียนกันทุกคนใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ก็มึงหนักอยู่ในหัวใจมึงนี่มึงก็รู้อยู่ว่าหนักมึงวางที่จ้ามันก็ไม่วาง
ใช่ครับ
กัดฟันกอดกอดเกือบเป็นบ้า
ครับ
หรือว่าเป็นบ้าก็เลยก็มี ค่อยฟื้นมาใหม่ก็มี หลวงปู่ในช่วงนั้นต้องได้ไปกินยาสีมหาโพธิ์ เพราะไอ้ตัวเนี้ยแหละลูกเดียวนี่แหละ
ครับ
ถ้าหลวงปู่ไม่ผ่านหลวงปู่ไม่สามารถไอ้พูดให้ฟังได้นะ ตอนนี้เมื่อมาปฏิบัติธรรม มันเลยสลัด มันเลยวางตัวเนี้ยวางไม่ถึงว่าโอ้มึงจะตายก็ตายเถอะ เพราะกูได้บวชแล้วตอนนี้กูจะตายคาพระเหลืองเพราะรู้ว่าเกิดรู้ตัวว่าเกิดกูก็จะทำคุณงามความดีใหม่ มึงหนักมึงก็หนักไปแต่กูไม่กูกับมึงอย่าอยู่ร่วมโลกคือกูไม่เอามึงพูดง่ายๆมันก็สอนตัวของมันอยู่อย่างนี้สอนมาเรื่อยสอนมาเรื่อยสอนไปสอนมา มันจะมีสติของมัน พอมีสติแล้วก็จะเห็นแค่ว่ามันลงจริงๆ เห็นจิตนะ เห็นใจตัวเนี้ยนะที่หลวงปู่กล้าพูดให้ฟังเมื่อต้นเรื่องว่ามันจะลงไปเรื่อยเหมือนหินถ่วงคอลงไปเรื่อยลงไปเรื่อย นั่นแหละ ไอ้พอรู้ว่าเอ้า มึงจะไปไหนก็ไปแล้วกูไม่ไปกับมึงแล้วตอนเนี้ย มึงจะซึมเศร้ามึงก็ซึมเศร้าอยู่ของมึงแล้วกูไม่ไปกับมึง มันเลยแยกออกมาเป็นกูเป็นมึง มันเลยแยกออกจากตัวที่มันกำลังจะดิ่งลงนั่นแหละ
อ๋อ
เข้าใจไหม
ครับ
มันเหมือนกับ ตัวดิ่งลงดิ่งลงไปแล้วมันปล่อยตัวดิ่งลงเนี่ยปล่อยไปเลย และมันมีตัวหนึ่งออกมาจากตัวนั้นมันเป็นตัวเบามันก็ลอยขึ้นเหนือน้ำขึ้นมา
อืม
โดยที่เราไม่ได้เข้าไปบอกว่ามึงต้องวาง มึงต้องทิ้งความหนักสำหรับหลวงปู่นะ หลวงปู่เห็นมัน ถ้ามึงจะตายมึงก็ตายไปเลยมึงจะหนักมึงก็หนักไปเลย กูเบื่อหน่ายแล้วคือมันเบื่อหน่ายแล้วมันซัดกันมานานแล้วเนี่ย คือมีแต่ลงอย่างเดียวเข้าใจไหมลูกยิ่งซัดกันยิ่งลงยิ่งซัดกันไม่รู้ว่ามึงออกที่มึงวางที่มึงเลยมันไม่ยอม เราบอกมันแต่เฉยๆแต่มันก็ยังแฝงคอเราอยู่ เข้าใจยังแล้วนั่นน่ะ
คือ ผมรู้สึกว่า มันเป็นสัจธรรมที่ มันต่อเนื่องกับที่ผมกำลังฝึกมันอยู่ก็คือฝึกเหมือนกันว่าสมมติว่าวัดกอไก่อันนี้ผมจะไม่เอ่ยนามนะครับวัดกอไก่เนี่ยจะมีโยมประถากนี้เยอะ เพราะว่ามีโยมประถากเยอะปุ๊บเนี่ย โดยจำนวนหนึ่งโยมประถากอยากเป็นบุคคลสำคัญในวัดจะมีการทะเลาะกันแบบนี้ใช่ไหมครับทะเลาะกันที่เป็นโยมประถากทะเลาะกันเสร็จแล้วเนี่ย เราเนี่ยไม่ได้เป็นหมากในนั้นหรอกครับเพียงแต่ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์คือไว้ใจ ชอบให้แต่ก็ทุกคนยอมรับแต่เรารู้สึกว่าเราถอดตัวเองออกเพราะว่านี่อุปนิสัยตอนนี้ของตัวเองเนี่ยมันไม่ค่อยอยากเด่นไม่ค่อยอยากเป็นบุคคลสำคัญอะไรเพราะมันรู้สึกอิสระดีเราน่ะถอดออกตอนถอดออกครั้งแรกๆเนี่ยมันมีการปฏิฆะกับใจตัวเองเพราะว่ามันเคยทำมานาน แต่พอสู้กับมันว่าเราเป็นผู้แพ้เถอะแต่เราชนะใจตัวเองคือสู้กับมันอยู่พักหนึ่งตอนนี้มันไม่กลับคืนไปอย่างนั้นนะครับอาจารย์จะให้กลับคืนอีกให้ไปวัดใหญ่ๆหรือให้ไปวัดที่ท่านแบบสร้างอะไรอย่างเราไปร่วมสร้าง เราไปร่วมบุญตามกำลังแต่ว่าเราไม่เข้าไปคุกคีมันถอยออกมาแบบนี้ คือมันเป็นอย่างเดียวกันกับที่พระอาจารย์บอกว่า พอถอดออกแล้วมันก็ค่อยๆลอยขึ้นพอมันแยกออกแล้วมันค่อยๆลอยขึ้น
นั่นแหละมันเห็นสัจธรรม
มันออกไปเองไงครับ ครับ
นั่นแหละมันเห็นสัจธรรมมันเห็นสัจธรรม
อันนี้คือผมเดินถูกทางอยู่ใช่ไหมครับโอ้ย
ถู กต้องแล้ว
โล่ง
ไม่งั้นมันก็จะ ถ้าไอ้ไม่งั้นมันก็จะดิ่งลงไปเรื่อยๆดิ่งลงไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็เหมือนที่ไอ้ศิลาหรือก้อนหินที่แขวนคอเรา
ครับ
มันจะดิ่งลงไปเรื่อยถ้าเรารีบออกมาเราสลัดก้อนหินทิ้งไว้นะ ความหนักมันก็หยุดละ เราออกมาตอนแรกเราก็ยังเสียดายก้อนหิน
ครับ
นั่นแหละ ทำไมต้องเสียดายก้อนหินก็รู้ว่ามันหนัก รู้ว่ามันหนักอยู่แต่ยังเสียดายนี่ก็คือสัตว์โลก
ว้ายรู้สึกโล่งมากเลยตอนนี้ครับผมครับ
เข้าใจยังเข้าใจยัง นั่นแหละเดี๋ยวพระเจ้าตรัสแล้วว่าเนี่ย พวกคุณถือดุ้นไฟ
ครับ
จับดุ้นไฟบอกว่าร้อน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  นั่น มีบัณฑิต มีบุรุษ ผู้ที่มีปัญญาบอกว่านั่นคือดุ้นไฟนะให้วางวางวางถ้าคุณวาง คุณก็เย็น แต่ถ้าคุณไม่วางคุณก็ร้อนต่อไป
แล้วทีนี้ขอถามขยายความลึกซึ้งไปกว่านั้นสักนิดหนึ่งครับพระอาจารย์คือว่า เหตุเรารู้แหละว่าเราสร้างเหตุไว้แล้วเนี่ยมันต้องมีผลแน่นอนถ้าเมื่อการเวลามันถึงใช่ไหมครับ แต่เหมือนเราเนี่ยอาจจะเคยปรารถนาอดีตว่าปรารถนาความเป็นใหญ่อย่างเช่นพระอาจารย์เคยบอกว่าผมปรารถนาที่จะแบบว่าได้ทำบุญกับพระอริยะ ตลอดแล้วก็หลายๆรูปเนี่ยพระอาจารย์เคยบอกผมว่าปรารถนาความเป็นใหญ่ซึ่งเรายังไม่รู้เลยว่าเราปรารถนาความเป็นใหญ่แบบนั้น <laughs> อย่างเงี้ย เสร็จแล้วคราวนี้ก็เลยพอเราถอยออกจากความเป็นใหญ่การไปยุ่งกับคุกคีคนมากๆพอเวลาที่โอเคแหละพ่อแม่ครูอาจารย์รูปนี้ท่านมีโยมถากเยอะอยู่แล้วแล้วก็การเข้าไปเนี่ยมันวุ่นวายใช่ไหมครับเราไปร่วมทำบุญเฉยๆไปถวายภัตตาหารเช้าเฉยแล้วก็ถอยออกมาแล้วเราไปอยู่วัดอื่น เราเนี่ยก็กะว่า <clears throat> ทีนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์รูปนี้ท่านเป็นพระสุปฏิปันโนแล้วท่านไม่ดังแล้วนี่ฉันโล่งแล้ว พอเข้าไปคราวนี้ท่านก็เหมือนรู้จิตรู้วาระจิตของเรา ก็มีแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์จริงๆก็ยศใหญ่บารมีใหญ่ซึ่งว่าทำไมเราหนีอันนึงก็ พบอีกอันนึง คือเราหนีออกจากจุดนั้นเพื่อที่จะได้อยู่อะไรที่มันเรียบง่ายสบายขึ้นแล้วมีเวลาพัฒนาจิตมากขึ้นแต่มันเหมือนว่ามันทำไมมันดูออก หนีหนีหนีกอไก่ก็เจอกอไก่เหมือนเดิมอย่างนี้ครับ เป็นสไตล์นี้ครับ แล้วก็หน้าที่ตัวเองที่เคยบอกว่าเราจะอยู่แบบเป็นคนที่แบบว่าไม่ต้องเด่นนะไม่ต้องสำคัญแล้วก็ไปเนี่ยก็นิมนต์ท่านเลยว่า ผมมาเจริญทานได้เฉยๆนะครับแต่ว่าไม่ต้องเอ่ยชื่อผมก็ได้ไม่ต้องออกนามผมก็ได้แล้วก็ไม่ขอเป็นตัวเด่นอะไรเลยครับ เหมือนยิ่งพูดมันก็ยิ่งพุ่งขึ้นไปท่านคือในศาลาคือศาลาใหญ่มากครับ ผู้หญิงประมาณสัก20คน ผู้ชายเนี่ยประมาณ2คน <laughs> บางทีผมคนเดียวคือมันปัจจัยต่างๆอ่ะมันทำให้ผมจะต้องเด่นโดยปริยายเนี่ยครับพระอาจารย์ครับผม แต่เราพยายามที่จะไม่ให้มันเด่น ยิ่งบีบเท่าไหร่มันก็ยิ่งขึ้น
มันปรารถนามาอย่างนั้น การที่จะออกจากความปรารถนาเดิมๆนั้นมันก็แสนยากก็เหมือนหลวงปู่นี้ หลวงปู่ปรารถนาให้ความสำเร็จตั้งแต่ในอดีต แม้จะหลบเลี่ยงไปขนาดไหนก็ตามมันก็เหมือนเดิมหลวงปู่นี้เข้าป่าก็เขาไปภูไหนก็ตามถ้าหลวงปู่อยู่เป็นพรรษาอยู่ในภูนั้นได้เรื่องเลย คนก็ต้องเข้าไปกราบไปไหว้หลั่งไหลขึ้นไปได้เรื่องเลย ต้องหนีตลอดต้องไปตลอดต้องไปตลอดเพราะหลวงปู่หนี เพราะคิดว่าเรื่องนี้ คือหมายถึงว่าเรื่องที่เห็นอยู่เนี่ยเรื่องที่ทั้งโลกเขาชอบเนี่ยหลวงปู่ไม่ชอบอ่ะ คือความอยากเด่นอยากดัง อยากเป็นครูบาอาจารย์ผู้ที่ยิ่งใหญ่ อยากเป็นนั่น คือหลวงปู่ไม่มีตัวเนี้ย แต่หลวงปู่เคยปรารถนาไว้ตั้งแต่ในอดีตหลวงปู่เลยหลีกไม่ได้
อ๋อครับ งั้นแสดงว่าของผมก็จะสไตล์คล้ายๆจะแบบนั้นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ไม่คล้ายรูปมันอันเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่ามันปรารถนายังไม่ถึงขั้นระดับที่บอกว่าสมบูรณ์ตอนนั้น
<laughs> คือจริงๆแล้วมันอาจจะถ้าเราไปวัดที่คนปฏิบัติธรรมเยอะ ด้วยความที่เพศชายเข้าปฏิบัติธรรมน้อยมากในยุคนี้นะปัจจุบันนี้นะครับ คือศาลานี่ก็คือใหญ่มากบรรจุคนได้ประมาณสัก300-400ครับก็ผู้ชายผมคนเดียวบางครั้งสองคนอย่างเงี้ยคือท่านจำไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้
แน่ใจเลยว่าตัวเองเป็นผู้ชาย
<laughs> ว่าไม่เป็นเท่าไหร่
อันนั้นก็เหมือนกันนะนั่ง
<laughs> ก็มันแล้วแต่ว่าเราก็ยังอยู่ในรูปผมเป็นรูปอะ ภาวะเพศชายอยู่นะครับเรียกว่าโอ้ย มันไม่เด่นก็จะเป็นไปไม่ได้หรอกนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนนี่แหละเขามาถามหลวงปู่นั่นแหละ ในพระวินัยนั้นห้ามบวช ห้ามพวกลักเพศบอกห้ามพวกกระเทยพวกอะไรบวช นั่นแหละ ถ้าใครบวชก็ปรับอาบัติ อุปัชฌาย์ นั่นแหละ อาบัติก็ไม่ใช่อาบัติอะไรที่บอกว่ายิ่งใหญ่ เป็นอาบัติปาจิตตีนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะ ทีนี้เขาเลยมาถามหลวงปู่ว่า หลวงปู่ครับหลวงปู่ขา และสำหรับ พวกหนูเนี่ย สามารถที่จะบรรลุมรรคผลได้หรือไม่ ใช่ไหมลูกเนี่ย
ครับ
ถ้าหนูน่ะร่างเป็นผู้ชายก็จริงอ่ะแต่ว่าจิตใจของหนูเป็นผู้หญิงอ่ะ หนูจะสามารถบรรลุมรรคผลพระนิพพานได้หรือไม่ พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ห้ามว่ากระเทยไม่สามารถบรรลุ มรรคผลพระนิพพานได้หลวงปู่เลยว่าอย่างนี้
ครับเข้าใจ
หลวงปู่ก็เลยยกพระสูตรให้ฟัง นั่นน่ะพระสูตรนั่น มีพระรูปหนึ่งนั้น ท่านเนี่ย คล้ายๆกับว่าพิศวาสในตัวของพระพุทธเจ้ามากเพราะพระพุทธเจ้านี่รูปหล่อ แกก็เลยมาบวช ฟังนะในพระสูตรนั่นน่ะ
ผู้ชายใช่ไหมครับ
ผู้ชาย
ที่ปลื้มพระพุทธเจ้ามากๆใช่ครับใช่ครับ
ปลื้มพุทธเจ้า อุ้ยหล่อมากใช่ไหมก็เลยมาบวช
ครับ
บวชแล้วไปนั่งวันไหนก็ไปนั่งต่อพระพักแล้วดูมองอยู่อย่างนั้นแหละ เขาชอบพระเจ้ามากอ่ะ พระเจ้าก็ดูไปก็โอ้ยนี่แหละมันเป็นยังไงแล้วมันนานต่อนานเขาก็เลยดุ ต่อหน้าคณะสงฆ์เยอะๆนั่นแหละ อันนี้พระรูปนี้ไม่ทำอะไรเหรอ มันจะมานั่งเฝ้าแต่เราตถาคตเหรอฉันแล้วไม่ไปทำเพียรแล้วที่ตอนนั้นน่ะนะคือแต่รู้ แกก็เลยน้อยใจ ไม่ได้บอกว่าโกรธนะ น้อยใจ น้อยเนื้อต่ำใจว่า โอ้ยเนี่ยเราคิดว่าได้บวชมาแล้วจะได้อยู่ใกล้พระพุทธเจ้าพอได้ดูพระพักหน่อยช่างสง่างามเหลือเกินนะนี่แหละแต่ในพระสูตรนั้นก็ไม่ได้บอกว่าไอ้หมอนี่เป็นกระเทยเราเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
แต่ที่เราศึกษาดูเราว่าใช่ แกก็เลย ถ้าอย่างนี้ก็น้อยเนื้อต่ำใจจะไปโดดหน้าผาตายดีกว่าแกว่าอย่างนี้ แกก็เลยไปละจะไปโดดกระโดดหน้าผาตายกำลังจะกระโดดพระเจ้าท่านเล็งญาณดูเห็นอุปนิสัยเดิม ว่าจะสามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้พระองค์ก็เลย แสดงฤทธิ์ อยู่บนหน้าผาอากาศต่อหน้ากำลังที่จะโดดหน้าผาตาย ตอนแรกก็แสดง ปกติตอนแรกก็ร่างเหี่ยวลงไงเป็นซากศพในที่สุด พระที่กำลังจะโดดเนี่ยพระรูปนี้แหละพระไอ้ที่บอกถ้าจะพูดถึงบ้านเราก็ว่าแกจะเป็นกระเทยใช่ไหมล่ะ แกชอบผู้ชายใช่ไหมล่ะแต่ว่าในพระสูตรไม่มี แต่ว่าที่เราดูตามนั่นนะที่เราศึกษาดูมันเป็นอย่างนั้นแน่นอนล่ะ เพราะว่าแต่ละวันไม่ทำอะไรละฉันเดี๋ยวก็ไปนั่งเฝ้ามองยิ้มอยู่นั่นแหละนี่แหละก็แสดงว่าใช่อ่ะ เข้าใจไหม เพราะนิสัยเราก็รู้จักอยู่แล้วใช่ไหมพวกเราก็รู้จักกันอยู่แล้ว
อาจ อาจจะเป็นเกย์เฉยก็ได้ครับ
มันจะเป็นอย่างนั้นแหละตอนนี้ แกพอเห็นพระเจ้าแสดงฤทธิ์ จาก พระพักตร์ที่สง่างามก็เป็นคนแก่คนอะไรไปแล้วก็ ตายเป็นซากศพ แกก็ได้ทำนั้นกันสามารถบรรลุมรรคผลพระนิพพานขนาดนั้นเลย
ครับอันนี้จำเรื่องได้อยู่ครับ
นั่นแหละ นั่นแหละเข้าใจไหมตอนนี้นะ
แต่แต่ แต่ผมไม่คิดว่าพระอาจารย์จะคิดว่าเพื่อนเป็นเกย์ขนาดนั้น
ว้ายยังไงจะไปนั่งจ้องจ้องพระพักตร์ทำไมอ่ะ งามเท่งามดีไม่ได้ทำอะไรฉันเสร็จก็ไปจ้องพระพักตร์อยู่นั่นแหละ จนพระเจ้ารำคาญ ถ้าจะพูดถึงเราก็รำคาญนี่นะมายิ้มใส่กูตลอดนี่ไอ้นี่นะใช่ไหมล่ะ นั่นแหละเราก็ศึกษากันแต่ว่าคนอาจจะ ไม่คิดเหมือนหลวงปู่ไงหลวงปู่ต้องคิดข้ามไปโน่น
ตีความ
ใช่ตีความไงลูกตีความว่าเอ้า ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาผู้ชายแล้วไปนั่งเฝ้าอย่างนั้นเป็นไปไม่ได้ ต้องมีจริตนิสัยเป็นผู้หญิง เข้าใจอย่างตอนเนี้ยเราต้องตีความของนั้นตอนนั้นน่ะเพื่อความเกิดเพื่อทำให้เกิดปัญญาของเรา นั่นก็มันอุบลวรรณาเนี่ย ถูก ไอ้ผู้ชายข่มขืน เอา เขามาถามหลวงปู่เนี่ย ก็ไหนว่าตรงนี้ตรงนี้ต้องอนุภาพเหาะเดินฟ้าได้ทำไมจึงไม่เหาะหนี นั่นแหละ ทำไมล่ะจึงไม่แปลงร่างเป็นยักษ์หรือเป็นงูใหญ่มารัดมาเลยขณะที่มันกอดมันอะไรอยู่นั่นเห็นไหมล่ะนี่ก็มาตีความไป หรือว่ายังมีความพึงพอใจอยู่เหรอนี่ก็ตีความไปต่างตีความไปนะเข้าใจไหมพอตีความไปปั๊บเรามาถามหลวงปู่นี่
ครับ
หลวงปู่ก็เลยให้ความรู้ สมมติว่า เธอนั่งนานๆเนี่ย เธอเกิดเป็นเหน็บชาขึ้นเธอเดินไม่ได้ล่ะ เขามากอดเขามาอะไรนี่เธอเดินได้ไหมเธอวิ่งได้ไหม เข้าใจไหมตอนเนี้ย ร่างกายมันไม่ตอบสนองน่ะ มันเกิดเป็นเหน็บชาขึ้นมาน่ะ แล้วเธอจะวิ่งได้ไหมล่ะ มันไปไม่ได้น่ะ ใช่ไหมล่ะ เธอคิดในแง่นี้ไหมบ้างไหม อีกแง่หนึ่งอย่าลืมว่าขันธ์แต่ว่าอย่างเงี้ย ขันเนี่ยเขาลองผู้หญิงเนี่ยที่ไม่เคยผู้ชายแตะต้อง เลย เกิดว่ามีผู้ชายไปแตะต้องจุดสำคัญเกิดมันไปไม่ไหวล่ะ นี่ในอีกแง่หนึ่ง แต่อันนี้เพียงแต่พวกเรามาตีความกันนะหลวงปู่ว่าอย่างนั้น แต่ความเป็นจริงนั้นมันเป็นเรื่องอจินไตยเหลือวิสัยของสัตว์โลกอย่าไปตีความแต่ท่านไอ้ลูกศิษย์ลูกหามาถามเราโยมมาถามเราเราก็เลยตีความให้ฟังแค่นั้น แต่อย่าไปตีความถึงระดับนั้นเพราะนั่นคือจิตอรหันต์เป็นเรื่องเหลือวิสัยของสัตว์โลกเข้าใจอย่างตอนเนี้ย แต่พวกเธอมาถามเนี่ยว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้พวกเธอตีความเอง แต่หลวงปู่ก็จะตีความให้แค่นั้นแหละ แต่จะลงบทสุดท้ายก็คือมันเป็นเรื่องอจินไตยของจิตอรหันต์
อันนี้ยอมรับครับเพราะ
นะ เข้าใจยัง